ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวโรงเรียนเบญจมมหาราชทุกคน ดิฉันและวันในวันนี้ ดิฉันและชาวคณะชั้นม .ห้า ทับสิบ มีความภูมิใจและยินดีจะนำเสนอละครเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องราวชีวิตอันดราม่าของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีนามมีนามของเรื่องว่า ดอกส้มทรายทอง ขอทุกคนรับชมรับฟังได้นะบัดนี้ค่ะ
พ่อพ่ออย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ เดี๋ยวลูกก็มาแล้ว
แม่ พ่อเป็นอีหยัง
ละม่านพ่อไก่สิตายแล้วลูก
พ่อ พ่อเป็นอีหยัง
พจมาน ลูกก็จดหมายนี้ไปให้หมดป้าพันอะไร พ่อไม่ไหวแล้ว
พ่อ พ่อตาย พ่อตายแล้วบอ
แม่พ่อตาย
บัดนี้พ่อของพจมานได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบแล้ว ในวันต่อมาหลังจากงานศพได้เสร็จสิ้นลง ได้มีทนายประจำตระกูลสว่างวงศ์เดินทางมาเพื่อคุยกับพจมานเรื่องมรดกหลายร้อยพันแสนล้าน
สวัสดีค่ะคุณทนาย
สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
เออ ดูตาม หม่อมป้าพันนารายณ์บอก คุณพ่อของคุณน่ะไม่มีสิทธิ์ในมรดกทางบ้านทรายทองหรอกแต่ว่าเพิ่งเสียใจ พินัยกรรมที่แท้จริงน่ะยังไม่ถูกเปิดเผย พ่อไปเรียกร้องสิทธิ์ซะ
ค่ะ คุณทนาย เดี๋ยวฉัน ไปใส่สิทธิ์
พจมานได้ตัดสินใจจะก้าวเท้าเข้าสู่บ้านทรายทองเพื่อทวงสิทธิ์อันชอบธรรมของเธอ พอเดินไปอย่างมุ่งมั่นมาดมั่นและ อะไรก็ช่าง พจมานใช้เวลาแรมเดือนแรมปีในการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่บ้านทรายทอง จนมาวันนี้เธอพร้อมแล้วสำหรับการเข้าสู่บ้านทรายทองเพื่อใช้สิทธิ์ที่เธอพึงมี
ติ้งนองติ้งนอง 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 ติ้งนองติ้งนอง
ไปแม่ผู้ใดมานั่งก็หันละ
สวัสดีค่ะ
เจ้าเป็นไผน่ะ
ข่อยซื้อพจมานข่อยมหาปอมปาขึ้นราช
บอกให้
ได้ค่ะ
คุณหญิงค่ะคุณหญิงค่ะมีคนหนาผัวมาหาค่ะ เขาบอกว่าเขาซื้อพจมานค่ะคุณนายค่ะ
พจมานน่ะบอกลูกชายหกมาได้เลยบอกคือฉันเบื่อ ใครคะ สิอยากรู้อยากเห็นไปให้หยังล่ะเธอเป็นแค่คนรับใช้ไปแม่ไปตามเขามา
นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทองที่ฉันมองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาจฉาบบนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ ใน ดวงจิต คือความริษยา เหตุรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทอง คือแผนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ และโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวดายอาจตายเพราะโง่ โอ้ อนิจจา โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง มาระบบพจมาน
สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีมาได้เลยบอกคือมาเฮ็ดหยังยังก็บ่ไปแล้วไป
ไผคะพี่หญิงใหญ่มอมแม่หนาปลัวกลัว เธอมาปวกกับบ่ยายหญิงเล็ก เธอผู้นี้มีนามว่าพจมานเป็นลูกของคุณลุงพจน์ไง
ฮะ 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 ฮะเย่เย่
จริงๆค่ะ
นี่ยิ่งบ่ผิดดอกที่หาเห็นอย่างกันคะ
พจมานเธอกลับมาเนี่ยเธอต้องการอีหยังมาเพื่ออะไรมาเพื่ออีหยังคะ
มาวันนี้หนูมาทวงสิทธิไงคะนี่ค่ะคุณพ่อฝากอดีตมาให้คุณมอมปาค่ะ
ใส่มาเบิง
อีหยังนี่ ฉันรับบทใดฉันบ่รับ
แม่ไม่ให้ทำอย่างนี้หรอคะ
บ่ได้ดอกลูกเขาว่าหยังก่อนนะ มาทวงสิทธิ์
สิทธิอีหยังอีหนาปลวก
กันติดทีในบ้านใต้ท้องเนี่ยได้ค่ะโอ้ยคือโง่แต่น้อง
เธอเฮ็ดถูกแล้วล่ะพจมานมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วจ้า
อีหยังนะคะมอมพี่ อีหยังก็ค่ะมอมแม่ นี่ คุณหญิงใหญ่ หญิงใหญ่สิยอมให้เด็กน้อยอะไรสกุลรุ่นชาติตำตำจนสีมาอยู่ในบ้านเดียวกันกับเฮามันบ่ถูกต้อง
ก็เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่นะคะ
อยากอยู่บอกฮือ นาจะสีก็อยากอยู่บ้านทรายทองเนาะฉันน่ะรับบ่ได้ฉันเชื่ออยากอยู่ ขึ้นมากเลยล่ะขึ้นมากอุ้ยตาละหน้าหมอหมอ หูยบอกบอกกับอีหยังบอกกับคนใส่แล้วก็คนใส่อย่าลืมด้วยล่ะนะที่อีกอย่างฉันสิอยากอยู่ไปดูแลทรายหน่อยนะไป
เหตุใดค่ะพี่เหตุใด
และพจมานก็ได้ก้าวเท้าเข้าสู่บ้านทรายทองในฐานะของพี่เลี้ยงของชายน้อยผู้พิการประจำบ้าน เธอนั้นดูแลชายน้อยด้วยความรัก น่าจะรัก จริงๆก็ไม่ได้รักเท่าไหร่เธอ จริงๆแล้วเธอก็แอบรู้สึกเบื่อๆบ้างที่ต้องมาดูแลไอ้คนเป็นง่อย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 อยู่อย่างนี้
ถ้าเบื่อเธอเหนื่อยเธอเซ็งมาก
เอ้ยพจมานครับ ใส่หน่อยอยากได้ดอกไม้ครับ
อยากได้นั่นแหละอยากได้นี่ ขานั่นมีพี่ปัญญาไปเอาเอง
แต่ว่า
ก็ได้
และแล้วทันใดนั้นเองชายงามผู้นี้ ก็ได้เดินทางมาถึงที่สวนแห่งบ้านทรายทองโอ้
อุ๊ย ไอ้ใต้กลางไอดอล น้องใต้หน่อยน้องใต้หน่อยอยากได้อหย่างต่อ
อยากได้ดอกไม้ครับ
ปอเดี๋ยวอีไอสิไปเอามาให้เด้อ น้ำไส้หน่อยด้วยจะดอกไม้งามบอ
งามเติบอยู่ครับ
พจมาน อย่าฟ้าพจมาน คอยฮักเจ้า
ไอ้ใต้กลาง
เพราะว่า
มากลาย
ภายในซอกหลืบของมุมรั้วบ้าน ได้มีเรยาเรยาเรยากำลังแอบดูทั้งสองอยู่ช้าๆแอบดูทั้งสองอยู่เงียบๆเธอกำลังมีความคิดในใจว่า
นางพจมานนึกตัวดีโอ้ นางพจมานแกหว่านเสน่ห์ให้คุณชายกลางเพื่อที่จะหวังสมบัติสินะถึงแกจะได้เจอฉันแน่
เรย่าจะมาอีหยังอยู่พี่
ฮะคุณชายใหญ่เปล่านะคะเรยาไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
จังสันเพื่อนเพื่อนกันไปฮอด
ค่ะ รู้สึกว่าจะเกิดเหตุการณ์น่าวุ่นวายขึ้นซะแล้วตัดมาที่วันต่อมาพจมานได้พาชายน้อยไปที่สวนดังเช่นทุกวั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 น
เด้พจมานพาไส้หน่อยไป สวนเนี่ยครับ
สิไปอีหยังละอีกฮ้อนกะฮ้อน โอ๊ยเบื่อ
ไส้หน่อยอยากได้ดอกไม้ครับ
เออได้สิพาไปดอก ไส้หน่อยมาหอดสวนแล้วไส้หน่อยอยากได้ดอกไม้อีหยังล่ะ
อยากได้ดอกนาเอื้อยพจมานครับ
อุ้ยอย่าเอาถึงใจหลายดอกหนาเรือนพจมานมีดอกเดียวในปัตตภีนี่นั่นก็คือดอกกุหลาบอันแสนงดงาม
บ่แม่นครับบ่แม่นไส้หน่อยอยากได้ดอกนางัวครับ
ดอกนางว่าเดี๋ยวไม่เห็นหยังปักใต้น้อย มึนละเด้อมึนละเด้อนี่
เตะไส้หน่อยอีหยังครับ
เอาดอกนางงัวไปฝากแม่มึงเด้อ
ทันใดนั้นชายกลางก็ได้โฉมมา พจมานเกิดความนึกคิดอันชั่วร้ายในจิตใจ พจมาน คิดว่าถ้าฉันอยู่อย่างนี้ต่อไปมันไม่มีทางที่ฉันจะได้สมบัติ พจมานจึงล็อกใจวางแผนที่จะตีหัวชายกลางลากเข้าห้องนอน
อุ้ยไอ้ไส้กลางไส้กลางตีหัวมันจับของนอนอืมอืมอืม
พจมานก็ให้เข้าไปใกล้ๆแต่เขาว่าเอายัง พจมานก็ขยิบไม้กวาดใกล้มือเดินเข้าไปจากทางด้านหลังของชายกลาง และทันใดนั้นเอง
เจ้าสิเฮ็ดหยังนั่น
เปล่าจักหน่อยข่อยไม่ได้เฮ็ดอีหยังได้ล่ะ
เจ้าสิเอาไม้กวาดตีหัวอ้ายไปละพาเข้าห้องแม่นบ่นี่
และจังใดล่ะกะคอยมักใต้กลาง
นั่นมันบ่แม่นบักไส้กลาง
ฮะ บ่จริง นี่ไอ้ใต้กลางบ่แม่นเจ้าบ่แม่นไผ
กูนี่ไส้กลางตัวจริง
บ่แม่นอีพันจิโต้อ้าว บ่แม่น
แม่ แม่
และใต้ลอยโตจริงอยู่ไหนล่ะ
แล้วแล้ว
คือฉันคือชาย ตัวจริง
ไปว่าเธอ
ออกไป จากบ้านกู
บักใต้ดอยบักแล้ว
ไปเลยนะ
พจมานถูกขับไล่ออกจากบ้านด้วยความโกรธแค้นเขาร้องไห้เขาเสียใจ
ไปเลย
เขารีบวิ่งตรงไปยังถนนใหญ่หน้าบ้าน ทันใดนั้นรถสิบล้อวิ่งมา พจมานตายคาที่ เมื่อกี้ผิดเพลงขอโทษค่ะ อ่ะพจมานตายหมดหมดแล้วไง และแล้วก็เป็นถึงโอกาสของเรยา เรยาที่แอบวางแผนอยู่นั้นพอดูเหมือนกัน เรยาจึงตั้งใจที่จะอ่อยชายกลางแบบเต็ม steam
โอ้ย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 เป็นหยังบ่น้อครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วทันใดนั้นเองคุณใหญ่ก็เข้ามา
หมายว่าคือว่าเจ้าชีวิตคนจังซี่
ต่อนะคะไม่ได้ทำอะไรอย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิ
จังสันก็อธิบายมา
ก็เลยอยากแค่จะเป็นลมคุณชายกลางก็แค่มารับไว้แค่นี้เลยยังไม่ได้ทำอะไรจริง
หมายว่าเสื้อเจ้าดอก
แล้วทันใดนั้นคุณเด่นสันและคุณหญิงก็เข้ามา
โอ้ย เมียมันคืองามอยู่เนาะ
ๆนั่นเธอจะทำอะไรน่ะ
ฉันก็มาปลอบใจคุณชายกลางฉันสิยะ
แมนค่ะ แล้วเธอมีสิทธิ์อะไร
แล้วเธอล่ะมีสิทธิ์อะไร
ค่ะค่ะแมนค่ะ แล้วทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์แล้วทำไมเธอถึงมีสิทธิ์
จะ บอกอะไรให้นะ คุณใหญ่คุณใหญ่ของเพื่อนฉันเธอก็เอาไปแล้ว และอีกอย่างเธอยังจะมาเอาของคนอื่นอีกเหรอ เธอก็แค่ของเล่นของผู้ชายรวยๆเพื่อนฉันเป็นถึงเพชรเธอมันก็แค่กระเบื้องถ้าจะเป็นดอกไม้ก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทางไม่มีใครเขาเอามาจัดแจกันกันหรอกนะเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะเป็นดอกไม้สีทองไง
นางเด่นจันทร์แกกล้าว่าฉันอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไม ทำไม
แล้วก็เกิดการตบกันหน้าบ้านทรายทอง
เจ้าสูเศร้าสามคนสู้ออกไปเงื่อนกูไป ไปไป
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
โอ้ยกูสั่งสูเด้
ชายกลางรู้สึกสิ้นหวังและเศร้าเสียใจในความรักเขาจึงได้มานั่งปรับทุกข์กับคนสวนที่เป็นเพื่อนรักของเขามานาน
เอ้ย คนสวน โตว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดดีวะ
ผมบ่ฮู้คือกันครับ ฮู้แต่ว่าผมสิอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบและ happy ending ขอเสียงตบมือให้กับชาวคณะห้องม ห้าทับสิบด้วยค่ะ ข้าพเจ้าขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ